สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องแม่บักภูเขาเพชรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บักภูเขาเพชรก็สิพาไปอ่อมหอยจ้า อ่อมหอยจูบใส่ผักปังเนาะค่ะเนาะ ขั้นแรกเราก็ต้องล้างหอยให้สะอาดก่อนค่ะ ด้วยการเอาเกลือมาซาวๆ แล้วก็ต้องถูค่ะ ถูให้สะอาดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าบ่สะอาดล่ะ มันจะบ่โอเคค่ะ คือหอยจูบน่ะ เปลือกมันจะอยู่ในขี้ตมเนาะค่ะเนาะ ฉะนั้นเราต้องล้างให้มันสะอาด ล้างหลายๆ น้ำ ถูเกลือหลายๆ รอบ ล้างจนกว่าน้ำจะใสจ้า ตอนนี้ก็ล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าที่แรกอะน้ำมันดำ ตอนนี้น้ำมันใสแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาไปต่อยก้นค่ะ ขั้นตอนการต่อยก้นเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นนี่ล่ะค่ะ ตรงแหลมๆ มันประมาณเนี้ยค่ะ ต้องต่อยออก ถ้าบ่ต่อยออกคือเราจะจูบบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมีคีมตัดลวดเนาะค่ะเนาะ สามารถเอาคีมตัดลวดนะคะ มาหนีบก้นมันออกได้เลยก็จะสะดวก พอดีก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็จะใช้วิธีดั้งเดิมนั่นก็คือเอามีดเนาะค่ะ มีดก็มีความหนาแน่เด้อค่ะเนาะ มีดประตูน้อยก็ได้ มีดอีป๊อกก็ได้เนาะค่ะเนาะ มีดบางบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคมมีดมันจะบิ่นเนาะค่ะ เราก็จะต่อยก้นออกนะจ๊ะ หลังจากต่อยก้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เราก็สิล้างน้ำออกให้สะอาดอีกจักสองสามน้ำนะคะ เพื่อเอาเศษเปลือกหอยน้อยๆ ที่มันแตกออกนะคะ ออก เราก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ล้าง ค่อยค่อยซาออกเด้อค่ะ อย่าเฮ็ดแฮง เพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะบาด สำหรับขั้นตอนในการปรุงเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นพริกแห้ง ตำพริกแห้งกับกระเทียมเด้อค่ะเด้อ ลืมบ่ได้กระเทียม แนวกินอ่อมปลาแดกบ้านเฮา ต้องพริกแห้งกับกระเทียม มันจะเฮ็ดให้แนวกินเฮาหอม ส่วนตัวโอแล้วโอก็บ่ค่อยนิยมเฮ็ดอ่อมใส่กับพริกสดเนาะค่ะ จะอ่อมใส่กับพริกแห้ง เพราะว่ามันสิมีความหอมกว่ากันเนาะค่ะเนาะ ตำพริกแล้วก็ตำกระเทียม เสร็จแล้วก็ข้าวเบียร์ค่ะ ข้าวเบียร์ก็คือข้าวสารเหนียวเฮาเนี่ยแหละค่ะ แช่น้ำให้นิ่มๆ อะค่ะ คือเฮาจะแช่ไปนึ่งอะ เฮาก็จะเอามาให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาตำรวมกันเลยเด้อค่ะ บ่ต้องไปตำแยกก็ได้ค่ะ บางคนมันก็จะมักตำแยกกันกับพริก ส่วนตัวโอเองแล้วบ่มักแยกค่ะ ใส่ไปนำกันเลยจ้า ตำ ตำ ตำให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ การตำข้าวเบียร์มันสิเฮ็ดให้แนวกินเฮาแบบที่ว่ามีความแบบ น้ำแกงน้ำอ่อมเฮาน่ะ มันจะมีความเข้มข้น มีความหนืดๆ มันจะเฮ็ดให้แนวกินเฮาแซ่บขึ้นเนาะค่ะเนาะ ตำเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหอยเลยเด้อค่ะ ควัดเลยเด้อค่ะ ควัดก็คือการตักออกจากครกนี่ล่ะค่ะ ภาษาบ้านเฮาก็ควัดออกจากครก ควัดใส่ในหม้อนะคะ ควัดให้มันเบิด เสียดาย <laughs> เอาให้มันเบิด เอาให้มันเบิด เสียดาย เสียดาย <laughs> ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ก็ทุบเป๊ะๆ เลยนะคะ เป๊ะ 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 ทุบๆ แล้วก็จะม้วนพันใส่กัน ม้วนให้มัน เพราะว่านะคะ ม้วนลักษณะนี้ ถิ่มลงไปเลยเด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดมักเป็นท่อนแบบใดก็แล้วแต่ชอบเลยเด้อค่ะ ส่วนตัวเองแล้วก็จะเฮ็ดแบบนี้ ชูรสค่ะ มักส่ำใดก็ใส่เลยเด้อค่ะ อันนี้ก็สิหนักแหน่จักหน่อย <laughs> ก็เกลือค่ะ นิดหน่อย มักเค็มก็น้อยหลายเติบ <laughs> ตัวโอเองก็กินเค็มแหน่จักหน่อย มันก็ขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกสิเฮ็ดให้อาหารลาวเฮานี่มีรสชาติแซ่บ คันบ่ใส่เนี่ยบ่แซ่บเลยเด้อค่ะ สิมาใส่ตั้งแต่ว่าเกลือ โอ้ย บ่นัวค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเข้าไปแล้ว เอาไปตั้งแก๊สเลยเด้อค่ะ นี่ตอนนี้ข้าวเบียร์ที่เฮาตำน่ะ มันจะมีลักษณะว่าเป็นก้อนออกมา เพราะว่าเมื่อกี้โอก็ควัดออกมาโดยที่แบบว่าบ่ค่อยเฮ็ดให้มันแตกกัน ฉะนั้นก็เลยเอามาคนใส่ในหม้อเนี่ยล่ะค่ะ <laughs> คนไปโลด นิดๆ หน่อยๆ คนไปพอให้ข้าวเบียร์มันแตกเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาเปิดแก๊สแล้วเด้อค่ะ เปิดแก๊สก็คน คนข้าวเบียร์มันแตกจากกันจักหน่อย บ่ซั้นเวลามันสุกมาน่ะ ข้าวเบียร์มันจะเป็นก้อน น้ำอ่อมหอยเฮาน่ะ มันจะบ่ค่อยเป็นเข้มข้น เห็นบ่ คนไปคนมา อายฮ้อนเริ่มออกก็เติมน้ำเลยเด้อค่ะ ตอนนี้โอก็เติมไปประมาณถ้วยหนึ่ง เติมหลายก็บ่ค่อยแซ่บดอกค่ะ ต้องเติมพอประมาณ พอประมาณเอาท่วมหอย อันนี้พระเอกของเฮาค่ะ ผักปังค่ะ ผักปัง อันนี้ก็ไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะ อันปลูกไว้ตายแล้งเบิดแล้ว ก็เลยต้องไปซื้อเอาอยู่ตลาดนัดค่ะ ผักปังเฮาได้มาแล้ว เฮาก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆ ประมาณพอคำล่ะค่ะ บ่สั้นบ่ยาวเกินไป อันนี้ก็ผักอีตู่เตรียมไว้ค่ะ อาหารลาวเฮาขาดบ่ได้ผักอีตู่ค่ะ เตรียมไว้ น้ำเริ่มฮ้อน เริ่มใกล้จะเดือดแล้วค่ะ ใส่ผักปังไปเลยค่ะ เฮาก็สิเอาผักมาใส่ เพราะว่าคันถ้าให้มันเดือดโดนหลาย บักหอยเฮามันสิสุกเกินไป ถ้าบักหอยเฮาสุกเกินไปนี่ บักหอยมันจะหยาบนะคะ มันจะบ่แซ่บ เดี๋ยวเริ่มปุดๆ มาจักหน่อยแล้วแม่นบ่ค่ะ เอาผักปังลงไปเลยค่ะ แล้วก็คน อันนี้ก็สิลำบากแหน่ เพราะว่าตอนถ่ายทำคลิปที่เฮ็ดนี่ก็คือมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งจับทัพพี บ่มีมือถือหม้อ หม้อก็เลยสิปิ้น ก็เลยได้ค่อยคนเนาะค่ะ คนแฮงก็บ่ได้ หม้อสิคว่ำออกจากเตาแก๊ส <laughs> คนพอผักยุบๆ คนไปค่ะ นี่เนี่ย ผักมันเริ่มยุบแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิรอให้มันเดือดจักหน่อย พอดีเมื่อกี้ข้าวเบียร์มันหลาย มันเข้มข้นแฮง โอก็เลยสิเติมน้ำไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เติมน้ำไปจักนิดนึงให้มันแบบว่าขลุกขลิกพอดีพอดี แห้งหลายไปมันก็บ่มีน้ำซด บ่มีน้ำจ้ำ มันก็สิบ่โอเค เนี่ยจ้ะ เริ่มเดือดประมาณส่ำนี้ละค่ะ ผักอีตู่ละค่ะ ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ ก็สิเอามาใส่เลย เพราะว่าตอนเนี้ยคือน้ำมันฮ้อนขนาดนี้ บักหอยมันสุกแล้ว เห็นบ่ เห็นหัวมันบ่ อ้วนตุลุ โอ้ย หอยอ้วนดีขนาดเลย อีตู่ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปแล้วก็คน คนอีตู่ลงให้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ปิดแก๊สได้เลยบาดนี้ บ่ต้องไปคน